เอาเรียบร้อยกันเนี่ย เรียบร้อยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าบ่อเหมานะครับ บ่อตกปลานั่งเพลินฟิชชิ่งนะครับ บ่อนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็วันนี้ตั้งใจนะครับนำคันที่แข็งที่สุดที่ผมมีนะครับ คันห้าเฮดนะครับ มายิงเอาปลาใหญ่นะครับ ใต้ร้านอาหารนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยมันอยู่ใต้ร้านอาหารนะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้นะครับสายเมนหลักผมใช้เป็น สิบสอง ปอนด์เลยนะครับ สิบสอง ปอนด์นะ ก็คันที่แข็งที่สุดนะครับ เพื่อเอาปลาใหญ่นะครับ ใต้ร้านอาหารนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะ วันนี้ต้องพากเอานะครับ เพราะว่าทางร้านเขาเปิดเพลงตลอดนะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ครับเพื่อนๆ ก็ชุดการตกก็ตกในลักษณะงาน balance แตะนะเพื่อนๆนะ จะโยนเหยื่อเข้าใต้ร้านอาหารเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผสมเหยื่อกันก่อนนะเพื่อนๆนะ ก็ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับหนึ่งซองนะครับครึ่งกิโลนะครับนะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ผมมาตกนะ ก็มีเวลานั่งเล่นสัก ถึงห้าโมงเย็นนะเพื่อนๆนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับหนึ่งกำมือนะครับนะหนึ่งกำมือนะเพื่อนๆนะ ก็หัวเชื้อชิปนะครับก็จะช่วยของเรื่องการแตกตัวนะครับ หัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเรียกฝูงปลานะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้นักกีฬาไม่ค่อยเยอะนะครับบ่อนี้จะมีอยู่สองบ่อนะครับ บ่อใหญ่กับบ่อเล็กนะ บ่อเล็กก็จะเป็นบ่อเหมาวันนะครับ บ่อใหญ่ก็จะเป็นบ่อกิโลนะครับ ก็คลุกเคล้าเหยื่อให้เข้ากันนะครับนะ บี้หัวเชื้อชิปให้แตกนะเพื่อนๆนะ เสร็จปุ๊บก็ผสมน้ำนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เราจะตีเป็นผงนะครับ เพื่ออ่าใช้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับ หมายนี้ต้องอ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยมันไปอยู่ใต้บ้านเลยนะครับ ใต้ตรงร้านอาหารนะ ก็อ่อยเยอะๆหน่อยเพื่อให้ปลาออกมากินนะครับ ก็วันนี้ลักษณะการตกผมน่าจะตกสองคันนะครับ สี่จุดห้า กับ ห้าจุดสี่ นะ ยิงไปอ่า สี่จุดห้า ก็จะยิงไปด้านซ้ายนะครับ เข้าตรงมุมเสานะ เสาด้านซ้ายนะครับ ส่วนตัวปิดเกมนะครับ ก็ชิ้นเกลียวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถผสมน้ำนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้เป็นตัวเกี่ยวด้านในนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะงานกลูเตนผสมกับหัวเชื้อนะครับ เพื่อนๆนะ ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับนะ ตัวนี้นะ สามารถใช้ตกปลาได้นะครับ ขนาดคนยังกินได้เลยฮะ กลูเตนก็เป็นส่วนผสมของที่เขาใช้ทำขนมปังนะครับ เพื่อนๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ ก็วันนี้ตกในลักษณะงาน balance แตะนะครับตะขอเดียวนะครับเพราะว่าตกสองตะขอนี่อันตรายมากครับใต้บ้านมีเสาเยอะเลยนะก็เหยื่อตัวนี้จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมรูดขึ้นมาครับเสร็จปุ๊บก็นำตัวเหยื่อหลักมาจับจีบผงครับอ่านะฮะแล้วก็โยนไปนะครับการโยนนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าต้องโยนให้เข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะจะโดนโทฟี่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะลุ้นกันครับ การทอยเหยื่อนะครับค่อนข้างยากนะครับต้องทอยเข้าไปครับพื้นร้านอาหารนะเหยื่อแรกเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะผมขาดนะครับโดนปุ๊บนะครับแต่ไม่ทันได้ถ่ายนะเพื่อนๆนะมันกินไวมากนะครับกินปุ๊บก็ลากเข้าเสาเลยนะสายสิบสองปอนด์นะครับขาดกลางสายเลยนะตอนนี้ทุ่นนะครับหายไปหนึ่งดอกแล้วครับทุ่นนะโอ้ยเสียดายมากครับเดี๋ยวลุ้นต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะหลังจากที่ขาดไปนะครับระยะ ห้าจุดสี่ ก็เงียบเลยนะครับตอนนี้ผมลงระยะ สี่จุดห้า นะครับยิงไปที่เสาด้านซ้ายด้วยนะมีอาการนะเพื่อนๆนะ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับแตกตอนบ่ายสามโมงนะครับนั่งรอมาสองชั่วโมงแล้วนะได้แต้มแรกมาแล้วนะถือว่าเป็น ลางดีฮะลางดีนะอาจจะมีตัวเรื่อยๆนะครับเป็นปลานิลนะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ สี่ห้า ขีดนะเพื่อนๆนะ
แตกแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกครับปลานิล โอ้ยว่าผาใหญ่ป่ะ เต็มที่
ห้าจุดสี่ ครับทำงานแล้วนะครับนึกว่าปลาใหญ่นะเพื่อนๆนะเก่งข้อไว้เต็มกราฟเลยนะครับเพื่อนๆนะ
โดนของใหญ่เลยมันงัดบินเลย
งัดจนบินมาเลยนะครับโอ้ยนึกว่าโดนปลาใหญ่นะ
งัดจนบินนะ กัน
อ้ายปลานิลเล็กเข้ากวนซะแล้ววันนี้เราตั้งใจมาเล่นปลาโทฟี่นะครับปลาใหญ่ใต้ร้านอาหารนะไม่เป็นไรฮะก็บ่เหมานะลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะ
โอ้นึกว่าปลาใหญ่ว่ะ เป็นปลานิดหน่อย เอาใจเอานะจะเอาปลาใหญ่นะ จะเอาทอฟฟี่นะ เป็นปลานี่เข้าป่ะ เอาป่ะ ทอดทั้งแมว สามตัวป่ะเนาะ สามตัวโล
ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆนะก็ คงต้องถอนสมอนะครับวันนี้ก็ผลงานก็สามแต้มนะก็บ่อนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับบ่อนั่งเพลินฟิชชิ่งนะเปิดถึงตอนเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามานั่งเล่นกันได้นะครับก็ถ้าเจอผมนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็หมายนี้นะครับต้องกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับต้องมาหาโทฟี่ใต้ร้านอาหารให้ได้นะครับวันนี้เสียทุ่นไปหนึ่งดอกนะครับก็ยังดีนะครับได้ปลานิลไซส์ไม่ใหญ่มากนะประมาณสามแต้มนะครับก็วันนี้ก็พอรอดตัวยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ